แดงแก้วายเต็มใต้ต้น อยู่นี่ปานทองคำเด้พี่น้อง ราคาพี่น้องเอ้ยแพงอีหลี องุ่นซื้อมาจากเทสโก้หมู่เขาแบ่งให้ข้อยบ่กล้าซื้อ ข้อยบ่ได้เฮ็ดงานข้อยก็เลยบ่ซื้อข้อยก็เลยอดเอาข้อยว่าไปเมืองไทยแล้วค่อยสิกิน แล้วทีนี้หมู่ก็เลยให้มาหมู่คนฟิลิปปินส์ ดีเด้อนี่หมู่ก็ได้ Rose Apple เนี่ย ชมพู่เนี่ย แพงทุกอย่างแหละพี่น้องผลไม้รากไม้น้ำปลาดกปลาร้า เลยพี่น้องอยู่บ้านข่อยปลูกอ้อมบ้านอยู่ ผลไม้อยู่อ้อมบ้านทั้ง บักพร้าวน้ำหอมทั้งบักพร้าวเตี้ยสารพัดที่ข่อยปลูกไว้ บ่มีคนดูแล take care ให้ดอกพี่น้องของมาอยู่นี่แล้วก็ได้ อดเอา พุ่นน่ะลูกสาวหลาจบ ปริญญาพุ่นล่ะพี่น้อง แต่งงานพุ่นล่ะเขาจะได้กลับไปอยู่ไทย ตามความคิดข่อยเดะนี่ โอเคอยู่พี่น้องใช้ได้ สวัสดี